สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ปรบมือไปก่อนนี่แหละครับ นี่นะครับ ปรบมือเรื่องหยังครับ ปรบมือในส่วนของ ผลงานซิงเกิลนะครับซิงเกิลล่าสุด ก็คือ นางฟ้าหน้าฮ้านครับ อ่าเพลงงานงานเพลง นางฟ้าหน้าฮ้าน ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ สิบสอง ผมก็ได้รายงานผล นะครับ การขึ้นชาร์ต ของน้องอุ๋งอิ๋ง ในส่วนของ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ ในส่วนของ อ่า สสารนั่นนี่แหละครับพี่น้อง เปล่าไลเดี๋ยวพลาดลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ย ถือว่าพุ่งมาก สำหรับเรตติ้ง จากทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อยู่ในชาร์ต ยี่สิบ อันดับเนี่ย มาตลอดนะสำหรับผลงานเพลงตั้งแต่ น้ำตาหลาหน่อยเนาะอ่า อยู่ในชาร์ตมาตลอดนะครับจนล่าสุดเนี่ย ก็คือวันที่ สิบสอง เพิ่นได้ประกาศอีก ยี่สิบ อันดับเพลงฮิตจากคะแนนคนฟังทั้งประเทศเนี่ยพี่น้องขอกันไปฟังให้หลายเด้อนะครับขอกันไปฟังให้หลายลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับเออ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพลงฮิตติดชาร์ตเนี่ยเห็นน้องอิงติดชาร์ตอยู่ตลอดนะครับ จนน้องอิงโพเปี้ยงขึ้นมา อยู่อันดับหนึ่งของชาร์ตประจำสัปดาห์วันเสาร์ที่สิบสองเรียบร้อยในคลิปก่อนผมได้ทำไปแล้วรายงานไปแล้วนะครับที่สองเพลงเอาเป้า อ่าแล้วก็อันดับสามนี่เมกอภิสิทธิ์ครับเพราะจนเลยต้องเจ็บ นะของเมกอภิสิทธิ์นะ และก็สำหรับคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งเพจที่เฮ้าติดตามมาตลอด เพจนี้ก็ไต่อันดับขึ้นมานะครับ นั่นก็คือล้อมวงมันครับของเพจลูกเอ้ยไอคนลูกทุ่ง นะครับเพจคนลูกทุ่งเนี่ยครับคือท็อปไทยนั่นแหละครับ อ่ายี่สิบอันดับเพลงดังที่ถูกขอมากที่สุดในสัปดาห์นี้ก็คือวันสัปดาห์ที่ สิบสอง สิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับไต่ขึ้นมาครับอันดับล่าสุดของสัปดาห์ วันเสาร์ที่สิบสองสิงหาเนี่ย นางฟ้าหน้าฮ้าน อยู่อันดับที่หกเลยครับ ขึ้นมาอันดับที่หกเลยนะครับของชาร์ตนี้ครับ ของ การจัดอันดับของเพจนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปย้อนนะครับเข้าไปย้อนเบิ้งนะครับว่า สัปดาห์ก่อนอยู่อันดับไหนนะครับ วันที่ห้าเนี่ยอยู่อันดับที่หกเนาะ อ่าสัปดาห์ก่อนสัปดาห์ก่อนอยู่อันดับที่สิบ ผมไล่เรียงได้เลยครับ พุ่งขึ้นมานะครับ ถือว่าถือว่ากระโดดขึ้นมานะครับ ผมคิดว่าการที่ผมไม่เฮ็ดคลิปเนี่ยนะครับเป็นการกระตุ้นเป็นการอ่าย้ำอีกเทื่อนึงให้สำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ไปขอหลายๆ ไปฟังหลายๆนะครับบางคนอาจจะลืมเฮ้ยเอ้าอันนี้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในชาตินี่ว่าเฮาไปฟังหลายๆไปขอเพิ่นหลายๆอ่าเพลงอีหลาเฮาจังสิจวดขึ้นมาอีกได้บัดนี้อ่าแม่นบ่ล่ะเดี๋ยวติ๊กก่อนติ๊กก่อน อืมฉะนั้น ก็อย่าลืมอ่าผมไล่เรียงอันดับก่อนนะครับ ไล่เรียงอันดับก่อนนะ อ่าต้องดูที่ติดดาวนะครับ เพลงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยติดดาวกันมาอันดับแรกน้องนางฟ้าหน้าฮ้านนี่ก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม อยู่อันดับที่ยี่สิบเลยเพราะอันดับหนึ่งถึงยี่สิบใช่ไหมยี่สิบสองกรกฎาคมนี่น้องอิ๋งอยู่อันดับที่ยี่สิบครับของชาตินี่ นะครับ ยี่สิบแล้วก็ขยับขึ้นมาครับขยับขึ้นมา สิบอันดับขยับขึ้นมาปุ๊บอยู่ที่อันดับที่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้ากรกฎาคมอยู่อันดับที่สิบเอ็ดเด้ อ่าขยับขึ้นมาสิบอันดับสิบเอ็ดแล้วใช่ไหมครับสัปดาห์ต่อมานะฮะ อยู่อันดับที่สิบขยับจึ๊กขึ้นมา คือสัปดาห์ที่แล้วครับ วันเสาร์ที่แล้วเนี่ย เสาร์ที่ห้าเนี่ยอยู่อันดับที่สิบขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับ แล้วกะล่าสุดบัดที่นี่เป็นจังใด เป็นจังใดครับ จวดขึ้นมาครับจากอันดับที่สิบ เก้า แปด เจ็ด หกขึ้นมาอีกครับสี่อันดับเบอร์ผมเด้ผมเด้ผมเด้ สี่อันดับครับสี่อันดับขึ้นมาอีกสี่อันดับอยู่อันดับที่หกครับตอนนี้ยังไม่ลงนะครับขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆลาขึ้นเรื่อยๆอาทิตย์หน้าครับ สัปดาห์หน้า ก็คือวันที่สิบเก้าเข้ามารวมรุ่นกัน รุ่นบ่ปันไหนหรอกครับขอเข้าไปหลายๆอ่าเพราะเพิ่นเน้นคนขอเด้ อ่าใครขอ เข้าไปเยอะๆเพิ่นก็จะจัดอันดับที่สูงขึ้นสูงขึ้น อ่าวันที่สิบเก้านะครับ ลุ้นกันว่า จะติด หนึ่งในห้าหรือที่เรียกว่า top five ของลูกเอ่อคนลูกทุ่งหรือไม่ นี่น่าลุ้นนะครับผมอ่ารายการนี้เพิ่นจัด จัดอันดับเนี่ย หกโมงนะครับฮอดสองทุ่มรายการนี้โดยดีเจท็อปนะครับสลาวุธครับพ้อยประดับ นะครับจึงในก็ไปขอแหงขอหลาย เพลงอีหลาแหงสิขึ้นหลาย อืมนี่แหละสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ บางคนก็โหวตอีหยังต่างๆเฮ็ดได้อันใด จัดไปอันนั้นครับสำหรับน้องอิงเฮาสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าบอสโจแล้วก็ยิ้มบุยบุยบุละนะครับผู้เพิ่นสร้างกอผู้เพิ่นผ้ายางเออผู้เพิ่นอำนวยการผลิตเออ ผู้เพิ่นคิดคอนเซปต์ นี่คิดจังไดไปเบิง ไปหน้าฮ้าน ไปเห็นเข้าเจ้าเต้น คิดออกเป็นเพลงใดดังบันเนี่ย อ่า ลองมึงดิล่ะอย่าลืมว่ามีหลายเพลงกำลัง กำลังอยู่ดันขึ้นมา อย่าเด้ออย่าเด้อพี่น้องอย่าเด้อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ฟังอันดับที่ห้าเนาะเพื่อเข้ามาคิดว่าน้องอิงมีโอกาสบ่อันดับที่ห้านี่ขยับลงมาเด้เป็นเพลงจันเจ้าขาของหญิงธิติการอันดับที่สี่ครับหัวอกคนรอครับป๊อปปี้นะครับอันดับที่สามนะครับเป็นของไผ่พงศธรครับแห้งใจวันอายลมครับอ่าอันดับที่สองครับจะเด็ดครับอิดครับอิสรพงศ์นะครับส่วนอันดับที่หนึ่งนะครับขอลาครับเพลงลีโอธนาทิพย์ นี่สำหรับเพลงนี้เพิ่นจัดจากเพลงที่ถูกขอมากที่สุดนะครับ ฉะนั้นขึ้นอยู่ที่การขอ นะโอเคนะ สำหรับคลิปนี้จะแสดงความยินดีนะครับกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮานะครับกับซิงเกิลล่าสุดนางฟ้าหน้าฮ้านอำนวยการผลิตโดยบอสโจครับนายหางโจนุ่มโจครับพอโจ ของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับสัปดาห์หน้าเขามาลุ้นกันคือจังหวะนี่แหละเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจน้องอิงครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบอสโจและก็สู่ผู้สู่คนฝากกดติดตามกด subscribe ทั้งช่องทีมงาน_ขอบตาดำนะครับเด้อโชคดีไม่ใช่สวัสดีครับ บายพี่น้องไปขอหลายๆขอหลายๆ
ขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา เอางานนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 พวกผู้บ่าวยาวยาวยาวมาบวนน้ำกันสักสีสันในงานในงานละใจกันวันนี้หน้าเวที อ่านักฟ้าสิพาเจอเด้อนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อ